สวัสดีค่ะ ครูอุ๊กมนทรัตน์บรรจงค่ะ วันนี้จะพาพวกเราทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้ในเรื่องสถาปัตยกรรมไทย ในวิชาศิลปกรรมไทย รายวิชานี้นะคะเป็นรายวิชาของนักเรียนสาขาการท่องเที่ยว เรามาดูกันค่ะว่ารายวิชานี้เนี่ยมีจุดประสงค์รายวิชาอะไรบ้างหนึ่งนะคะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศิลปกรรมไทยประเภทต่างๆเห็นคุณค่าและการอนุรักษ์ศิลปกรรมไทย นักเรียนสามารถแสดงความรู้พื้นฐานของสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม วิจิตรศิลป์ ประณีตศิลป์ สังคีตศิลป์ และแนวทางการอนุรักษ์ศิลปกรรมไทย นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ด้านศิลปกรรมไทย ในการปฏิบัติงานด้านการท่องเที่ยวได้ สงสัยไหมคะว่าเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่น เรียนการท่องเที่ยว ทำไมต้องเรียนรู้เรื่องศิลปกรรมไทย เพราะมันคือส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยว การที่เราจะนำพานักท่องเที่ยวค่ะ เดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวใดๆก็แล้วแต่ มันจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าต่างๆ หรือลักษณะพิเศษของแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆ และนี่ค่ะคือจุดขายที่จะทำให้เราผู้ซึ่งเป็นมัคคุเทศก์ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ในชุมชนให้กับนักท่องเที่ยวได้ทราบได้ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า สารานุกรมไทยค่ะ ฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยให้ความหมายของคำว่าศิลปกรรมไทยไว้ว่าอย่างไรบ้าง สารานุกรมไทยบอกไว้ว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่มีสิ่ง ไม่มีสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วสิ่งนั้นนะคะสร้างขึ้นเพื่อความสวยงาม แล้วก็เป็นสิ่งที่จรรโลงจิตใจของมนุษย์ สร้างขึ้นเพื่อความสวยงาม สร้างขึ้นเพื่อสุนทรียภาพ ลักษณะพิเศษ ของศิลปกรรมไทยคือได้รับอิทธิพลจากธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมในสังคมและลักษณะเด่นก็คือ แสดงถึงการดำรงชีวิตของคนไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพื่อพุทธศาสนาหรือเพื่อที่อยู่อาศัยหรือ เพื่อกลุ่มคนก็จะ สอดแทรก วัฒนธรรมและการดำรงชีวิตของคนไว้ด้วยเนาะแล้วศิลปกรรมไทยค่ะเป็นการสร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมพุทธศาสนาแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนามากที่สุด ต่อมาค่ะเรามาดูกันว่าลักษณะพิเศษของศิลปกรรมไทยเป็นอย่างไรหนึ่งเลยนะคะไม่เน้นความเหมือนจริงในธรรมชาติจัดว่าเป็นศิลปะแบบอุดมคติ ทุกอย่างนะคะเป็นสิ่ง ไม่มีอยู่จริงเป็นความเชื่อเชื่อเรื่องสวรรค์ก็วาดรูปเกี่ยวกับสวรรค์เชื่อเรื่องมนุษย์ก็วาดรูปเกี่ยวกับมนุษย์เชื่อเรื่องโลกบาดาลก็วาดเกี่ยวกับเรื่องโลกบาดาลฉะนั้นทุกอย่างค่ะเป็นคติธรรมความเชื่อเป็นอุดมคติไม่มีอยู่จริง สอง ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ เช่น วาดภาพ ไม่ใช่วาดภาพขอโทษค่ะ จิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ตามผนังโบสถ์ต่างๆ ก็จะเป็นรูปภาพที่เลียนแบบธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นลายไทยเนาะ ยกตัวอย่างเช่นลายกนกค่ะ มีลักษณะคล้ายเปลวไฟขึ้นไปสวยๆ แล้วก็ช่างไทยเนี่ยค่ะ ช่างศิลป์เมืองไทยเนี่ย ก็คิดออกมาว่าเออถ้ามันแค่เป็นลายเปลวไฟธรรมดามันก็จะไม่สวยเนาะ ก็ใส่ ความอ่อนช้อยงดงาม แล้วก็ใส่รายละเอียดลงไป ทำให้ลายกนกนั้นน่าสนใจมากขึ้น ต่อมาค่ะ สาม ได้รับอิทธิพลความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาและไสยศาสตร์ อันนี้ถือว่าเป็นรากเหง้าพื้นฐานของคนไทยเลย คนไทย ทำทุกอย่างค่ะ อยู่บนพื้นฐานของความเชื่อและก็ศาสนา ฉะนั้นศิลปกรรมทุกชนิดนะ ทุกแขนงก็จะสะท้อนถึง พุทธศาสนา แล้วก็สะท้อนถึงความเชื่อด้วย ทุกอย่างที่ทำก็จะถวายให้กับพุทธศาสนาเช่นกัน ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะว่าประเภทของงานศิลปกรรมไทยมีทั้งหมดกี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งค่ะ งานสถาปัตยกรรม สร้างขึ้นเพื่อพระพุทธศาสนาแน่นอนค่ะ วัด โบสถ์ พระปราง เจดีย์ ทุกอย่างค่ะ สะท้อนตามความเชื่อในด้านพุทธศาสนา สะท้อนการดำรงชีวิตตามภูมิภาค ยกตัวอย่างเช่นบ้านเรือนไทยสี่ภาค จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนไทยภาคกลางก็จะยกใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมในในหน้าน้ำหลากหรือในฤดูฝน ถ้าเป็นบ้านทางเหนือช่วงนี้อากาศหนาวใช่ไหมคะ หลังคาเขาก็จะต่ำลงเพื่อ กันลมประทะไม่ให้ความหนาวของลมเนี่ยเข้าสู่ตัวบ้านได้ อันนี้คือการสะท้อนการดำรงชีวิต ต่อมาค่ะ เป็นประติมากรรม เช่นกันค่ะ งานประติมากรรมก็จะสร้างขึ้นเพื่อพระพุทธศาสนา แล้วก็มีเอกลักษณ์ตามสกุลช่างต่างๆ มีเอกลักษณ์ตามสมัยนิยมต่างๆ แล้วก็ทำขึ้นมาเพื่อประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะ การ ประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวันจริงๆน้อยมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อพระพุทธศาสนา ต่อมาค่ะจะเป็นงานจิตรกรรม งานจิตรกรรมคืออะไร คือภาพวาด ภาพวาดเนี่ยจะใช้ลายเส้น แล้วก็ท่าทางของตัวละครบ่งบอกถึงความรู้สึก แล้วก็จุดสนใจในภาพนั้นก็ไม่ได้คำนึงถึงสัดส่วน ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังไทยเนี่ยไม่ไม่ได้คำนึงเลยว่า จะหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าตรงไหนเด่นก็จะให้ความสำคัญตรงนั้น จิตรกรรมไทยไม่ไม่ให้ความสำคัญตรงนั้นเลยค่ะ อยากวาดอะไรวาด อยากให้ความสำคัญตรงไหนใส่สีทองลงไปเพื่อให้มันชัดเจน แล้วก็เน้นเป็นภาพสองมิติ นี่คือเอกลักษณ์ของจิตรกรรมฝาผนังไทย ต่อมาค่ะเป็นสังคีตศิลป์ สังคีตศิลป์ก็หมายถึงการร้องรำทำเพลง การละเล่นดนตรีนะแล้วก็มีลักษณะตามภาคเลย ภาคอีสานก็จะเน้นความสนุกสนาน ภาคกลางเน้นความปรองดองกัน ภาคเหนือเน้นความอ่อนช้อยงดงาม ภาคใต้ก็จะมีวัฒนธรรมร่วมทางอุษาคเนย์ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะสะท้อนการดำรงชีวิตด้วยสังคมไทยค่ะ เป็นสังคมที่เน้นความสนุกสนาน ฉะนั้นงานสังคีตศิลป์สนุกแล้วก็มันอย่างเดียวเลยอ่ะต่อมาค่ะ สุดท้ายเลย สุดท้ายของประเภทศิลปกรรมไทยนะคะ จะเป็นงานประณีตศิลป์ งานประณีตศิลป์คืองานที่ใช้มือทำ เป็นงานหัตถศิลป์ มุ่งเน้นเรื่องความงามตอบสนองความต้องการของจิตใจ ผักผลไม้ ปลอกธรรมดาก็ทานได้ แต่ถ้าพูดถึงการแกะสลักผลไม้แล้วเนี่ย มันจะทำให้ของกินมีความน่าละเมียดละไม น่าสนใจ มีสุนทรียภาพในการกินมากขึ้น ฉะนั้นงานแกะสลักผลไม้ก็เป็นงานประณีตศิลป์อย่างหนึ่ง การร้อยพวงมาลัย การตอกลายในเครื่องหนังหรืองานจักสานอื่นๆ ทุกอย่างที่กล่าวมานั้นเป็นการตอบสนองความต้องการทางจิตใจ คนชอบสิ่งสวยงามก็ทำสิ่งที่สวยงามขึ้นมา เอาแหละ เราเรียนรู้กันไปแล้วค่ะว่าลักษณะของงานศิลปกรรมไทยเนี่ยมีลักษณะสามอย่างเนาะที่เป็นลักษณะเด่นของงานศิลปกรรมไทย แล้วเราก็สามารถแยกได้ว่างานศิลปกรรมไทยแบ่งออกเป็นห้าประเภทเนาะ ใน รายละเอียดที่เรียนกันไปแล้วนั้นจะฝากเอาไว้ให้คิดสักนิดนึงค่ะ คำถามชวนคิดค่ะ ก่อนจบในช่วงนี้ งานประติมากรรมไทยส่วนใหญ่มีจุดประสงค์เพื่อสิ่งใด อยากให้พวกเราทุกคนนะคะ ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ลองคิดค่ะ แล้วก็ลองตั้งคำถามให้กับตัวเองว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น เราได้พบเจองานประติมากรรมอะไรบ้าง แล้วงานประติมากรรมที่เราพบนั้นมีจุดประสงค์เพื่อสิ่งใด เพื่อศาสนาไหม เพื่อการดำรงชีวิตไหม เพื่อความสวยงามไหม ลองช่วยกันคิดดูค่ะ แล้วเราก็จะมาเรียนรู้กันต่อในหน่วยต่อไป ขอบคุณค่ะ